จากเพจอาเซียนสกายไลน์ได้ลงวิดีโอ Trot Dance of Cambodia in สองพัน Trot Dance หรือ Robom trot การเต้นพื้นบ้านยอดนิยมของกัมพูชา ปัจจุบันแสดงในช่วงปีใหม่กัมพูชา
ជារបាំខ្មែរឆាឆារាឆារាមុំបងវើយវើយក្រមុំបងអើអើយកំប្លង់ប្លង់ហើយអានំគ្នាលេងចប់តាំងចិត្តបរិសុទ្ធណាជារបាំខ្មែរឆាឆារាឆារាមុំបងវើយវើយក្រមុំបងអើយប្លង់ហើយអានំគ្នាលេងចប់តាំងចិត្តបរិសុទ្ធណាជារបាំខ្មែរឆាឆារាឆារាមុំបងវើយវើយក្រមុំបងអើយត្រុតខ្ញុំមកដល់ហើយដល់ក្រៅរបងរទាំងឯគោផងលោកអើយចង់ក្រងអខ្សែទៀមណានាងណាចង់ក្រងអខ្សែទៀមអើយជួឈុំអនៅក្រៅស្រែឆៅអទៅថ្កានជុំរៀបអសំទៀនលោកអាយសំព្រះលៀនលោកឈោលេងនាងសំព្រះលៀនលោកឈោលេងអើយគ្នាខ្ញុំឲ្យច្រើនណាស់គោក្រឹកគោក្រែងសំព្រះលៀនលោកឈោលេងលោកអាយលេងបានអត់ដែរឬទេណានាងណាលេងបានអត់ដែរឬទេអើយកំប្លង់ប្លង់ហើយអានំគ្នាលេងត្រង់តាំងចិត្តបរិសុទ្ធណាជារបាំងខ្មែរឆាឆារាឆារាមុំបងវើយវើយក្រមុំបងអើអើយព្រឹងមួយអត់ប្រឹងរត់ព្រៀនព្រៃអត់ដេញស្កាត់ប្រឹងភ័យអរត់ម៉ាត់លោកអាយព្រៀនបាញ់អត់ខំម្ដងណានាងណាព្រៀនបាញ់អត់ខំម្ដងអើ អើយប្រឹងឡងអដាក់ព្រៀនព្រៀនខឹងអពេកហងលើកធ្នូគូកងលោកអាយប្រឹងភ័យរត់បាត់ណានាងណាប្រឹងភ័យរត់បាត់អើយកំប្លង់ប្លង់អាយនាំគ្នាលេងត្រត់តាំងចិត្តបរិសុទ្ធណាជារបាំខ្មែរឆាឆារាឆារាមុំបងវើយវើយក្រមុំបងអើយផ្អាលអស់នេះពួកយ៉ាងដេញស្ទៀងអចាប់មរឹកគោក្រែងគោក្រឹកលោកកាយសន្ទឹកអពេញព្រៃណានាងណាសន្ទឹកអពេញព្រៃអើយយៈយីអដាវកាប់ទុងកិច្ចអដាវជាប់ប្រឹងបៃអរត់មកលោកអាយឡងលើយអដាក់យ៉ាងណានាងណាឡងលើយអដាក់យ៉ាងអើយកំប្លង់ប្លង់អាយនាំគ្នាលេងត្រង់តាំងចិត្តបរិសុទ្ធណាជារបាំខ្មែរឆាឆារាឆារាមុំបងវើយវើយក្រមុំបងអើយព្រាយត្រីក៏ចងវែងព្រាយព្រាយអតុនតែងដេញស្ទៀងអចាប់មរឹកលោកអាយទៅមុខអក្រោយទៅណានាងណាទៅមុខអក្រោយទៅអើយកំប្លង់ប្លង់អាយនាំគ្នាលេងតាំងចិត្តបរិសុទ្ធណាជារបាំខ្មែរឆាឆារាឆារាមុំបងវើយវើយក្រមុំបងអើយកងោកចេញនេះជួយពត់ប្រឹងផុតអវិសនាទុនសាងអចេញរាលោកអាយព្រានបាញ់អប្រឹងស្លាប់ណានាងណាព្រានបាញ់អប្រឹងស្លាប់អើយកំប្លង់ប្លង់អាយមកគ្នាលេងត្រត់តាំងចិត្តបរិសុទ្ធណាជារបាំខ្មែរឆាឆារាឆារាមុំប វើយវើយក្រមុំបងអើយកំប្លង់ប្លង់ណាយណាគ្នាលេងតាំងចិត្តបរិសុទ្ធណាជារបាំខ្មែរចាចារាចារាមុំបងវើយវើយក្រមុំបងអើយត្រុតខ្ញុំសូមលីហើយចប់គុណអាយបងរទេងអេកោផងលោកអាយរៀបដំអណាទៅណានាងណារៀបដំអណាទៅអើយកំប្លង់ប្លង់ណាយមកគ្នាលេងតាំងចិត្តបរិសុទ្ធណាជារបាំខ្មែរចាចារាចារាមុំបងវើយវើយក្រមុំបងអើយកំប្លង់ប្លង់ណាយមកគ្នាលេងត្រាប់តាំងចិត្តបរិសុទ្ធណាជារបាំខ្មែរចាចារាចារាមុំបងវើយវើយក្រមុំបង។
เรามาดูความคิดเห็นของคนไทยที่ได้รับชมวิดีโอ Trot Dance หรือ Robom trot การเต้นพื้นบ้านยอดนิยมของกัมพูชาจากเพจอาเซียนสกายไลน์ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์คนแรกได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า นี่แหละสิ่งที่คนทั้งโลกอยากเห็น ความดั้งเดิมความเป็นเอกลักษณ์ของกัมพูชาสวยงามมากค่ะเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า สวยงามเป็นเอกลักษณ์ทำไมไม่รักษาไม่จำเป็นต้องลอกเลียนใครทำของตัวเองให้ดีน่าภูมิใจ คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ความสวยงามที่บรรพบุรุษมีไว้ให้ไม่นำเสนอ เจอผู้นำปั่นหัวจนไม่ลืมหูลืมตา คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า วัฒนธรรมตัวเองก็เป็นเอกลักษณ์ดี พัฒนาต่อยอดไปได้อีกถ้าตั้งใจทำ นี่มาเคลมไทยทั้งประเพณีทั้งวัฒนธรรมทั้งการแต่งกายจนคิดว่าเป็นวัฒนธรรมตัวเองไปแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ชุดของเขาทั้งหญิงและชายก็ดูดีนะคุณควรต่อยอดให้ผ้าดูงดงามและหาจุดเด่นให้เจอ คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า หาดูยากแล้วเดี๋ยวนี้พากันเคลมวัฒนธรรมไทยไปใช้จนขาดการพัฒนาสมบัติประจำชาติตน คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า นี่ละของเขมรเอกลักษณ์ของชาวเขมรกัมพูชาแบบดั้งเดิมสมควรจะสืบต่อเอาไว้นะ เขมรจงอย่าลืมกำเนิดของชนเผ่าของตัวเอง คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ไหนคะสบายก็ไม่เคยใส่มาก่อนนี่คะ ภาพก็ชัดอยู่นะคะแล้วมาเคลมชุดไทยมาสั่งซื้อชุดจากไทยไปใส่ทำไมคะ คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ถ้านำเอาสิ่งนี้มานำเสนอและปรับแต่งให้ทันยุคสมัยนี้ ผมว่ามันจะดีต่อใจมากนะ ผมว่ามันก็เหมือนการทำแบบล้านนาของไทยภาคเหนือบ้านผมก็คือเหมือนกับการทำบายศรีสู่ขวัญอะไรประมาณนี้ครับ คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ดูดีออกเพลงถึงฟังไม่ออกแต่ทำนองก็ไพเราะและดูสนุก เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองดีด้วยไม่เห็นต้องไปเคลมเอาของไทยเลย เพราะมันเป็นไปไม่ได้ชาวโลกเขารู้จักของไทยเป็นอย่างดีมานานแล้ว ต่อยอดของตัวเองดีกว่าน่าภูมิใจกว่าด้วย คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ที่จริงเขาก็มีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมที่โดดเด่นเหมือนกัน ถ้าเขาร่วมกันส่งเสริมก็เชิดหน้าชูตาได้แต่ผู้นำกลับไม่ปลื้มกับอัตลักษณ์ของตนเอง คิดแต่สร้างความฝันและรูปแบบวัฒนธรรมใหม่ ที่หารากเหง้าของตนเองไม่เจอ คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า วัฒนธรรมดีๆมีแต่คนอยากเห็นกลับทิ้งมันไปไม่ต่อยอดไปลอกเลียนคนอื่นเอามาเป็นของตัวเอง คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า วัฒนธรรมที่ดีงามสวยงามในแบบฉบับของตนเป็นความภาคภูมิใจที่สุดค่ะ คอมเมนต์คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ทำโปรโมทดีๆสวยงามอยู่นะเอกลักษณ์เฉพาะตัวดีด้วย คอมเมนต์คนต่อมาเป็นคอมเมนต์สุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ชุดการแต่งกายเขมรดั้งเดิมแบบนี้ทำไมไม่เอาไปพัฒนาต่อยอดทำให้มันสวยเหมือนชุดไทยก็ได้ นี่เป็นคอมเมนต์บางส่วนจาก แปดร้อย กว่าคอมเมนต์จากเพจอาเซียนสกายไลน์